สนับสนุนโดย ใหม่ บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น ลุ้นรางวัลที่หนึ่งทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาท ฝากล่องยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ส่งด่วน หมดเขต สามสิบ กันยายนนี้ ฮาย ชุติมาเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มีผลงานละครออกมาให้แฟนๆได้ชมแบบต่อเนื่อง อย่างล่าสุดแววว่ากำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง และรับบทเป็นใครไปฟังกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะมีละครเรื่องเจ้าสาวยืนหนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะรับบทเป็นเจเนตเป็นเลขาคุณหมอนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะคะเพิ่งจะเปิดกล้องสดร้อนๆเลย ชื่อเรื่องว่าเพื่อแม่แพ้ไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้รับบทเป็นน้ำฝนค่ะ
อืม
character เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปนะคะสำหรับเรื่องนี้สำหรับตัวเจเนตเองเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบโลกสวยสดใส ซึ่งไอไอความโลกสวยของเขาเนี่ยคือในหมู่เพื่อนของเขาเนี่ยอาจจะมองว่าเขาโลกสวยแต่จริงๆแล้วอ่ะเขาก็แบบไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นก็คือแบบเวลาอยู่กับคุณหมอที่เป็นเจ้านายเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความแบบกุ๊กกิ๊กความห่วงใยก็คือเอาตรงๆก็คือแบบอยากได้อะอยากได้คุณหมออะรักคุณหมออะไรอย่างเงี้ยทำยังไงก็ได้ให้เขาให้เขามาสนใจให้เขามาหลงรักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอบนี้นะคะได้เล่นกับปีโป้ณชภัทรค่ะ
อือฮึ อืม อือฮึ
เป็นแบบว่าแนวแบบวัยรุ่นรุ่นราวคราวเดียวกันเลยค่ะก็คือแบบ เธอเราอะ <laughs> เพื่อนกันเลยนะคะเรื่องนี้สำหรับเรื่องนี้ก็ปีโป้เองก็เป็นคนที่แบบเป็นนักแสดงวัยรุ่นที่แบบเออมีคุณภาพอีกคนหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ก็ก็เข้ากันได้ดีค่ะเพราะว่าเขาอะเป็นคนแบบค่อนข้างที่จะ
อืม
friendly แล้วก็แบบชอบแกล้งทุกคนเลยที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ส่วนอีกอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็จะแบบแก่นเฟี้ยวเลย เอาดิมาพร้อมชนใครจะชนมาเลยพร้อมชนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เล่นคู่กับ คนใกล้ตัวมากๆเลยนะคะพี่แซคชุมแพค่ะปรบมือปรบมือทำไม
อะฮะ <chuckles>
<laughs> พี่แซคชุมแพปกติก็จะมีโอกาสแบบว่าได้เจอกันตามงานค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมาแสดงคู่กันค่ะก็จะมีความแบบว่า โบ๊ะบะโบ๊ะบะนะคะคู่นี้ก็คือแบบเป็นตัวแบบ
อืม
ดึงดูดความสนใจเป็นตัวแบบฮาเป็นตัวสนุกประมาณเนี้ยค่ะก็ตอนนี้ยังไม่สับสนนะคะแต่ว่าในอนาคตถ่ายไปเรื่อยๆอันเนี้ยไม่แน่ใจเอ่อเจ้าสาวยืนหนึ่งซึ่งคิวเนี่ยจะตรงกับจันทร์อังคารพุธแล้วเรื่องที่เข้ามาเนี่ยเพื่อแม่แพ้ไม่ได้ก็คือจันทร์อังคารพุธเหมือนกันแต่แบบเหมือนแชร์คิวกันนะคะเพราะว่าเป็นของทางช่องวันสามสิบเอ็ดก็สามารถแบบคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ยังไม่สับสนแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวต้องมีบ้างแหละ
อือฮึ อืม
เดี๋ยวต้องมีอ่ะเพราะว่ามันเวลาถ่ายบางทีสมมติว่าถ่ายวันจันทร์อย่างเงี้ยอ่ะวันจันทร์เป็นของเจ้าสาวยืนหนึ่ง
อือฮึอือฮึ อืม
แต่ว่าช่วงช่วงบ่ายๆวันจันทร์เป็นของเพื่อแม่แพ้ไม่ได้อะไรเงี้ยต้องมีบ้างฮายคิดว่านะ
อืม
สวยเก่งขนาดนี้ต้องผ่านไปได้แน่นอน ข่าวลูกทุ่งและ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เสมอนะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย